สวัสดีครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมาพร้อมกับบอกบุญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ในการร่วมกันสมทบทุนนะครับ สร้างอาคารที่พักผู้ปฏิบัติธรรมณวัดป่าอิสธรรม โดย วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นรวยตลอดนะครับ เปิดจองวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับหลวงปู่สูนย์ จันทวโนได้มีดำริให้บ่าวป้อมเป็นผู้ดูแลงาน นะครับในรุ่นรวยตลอด หลายคนสงสัยที่ไปที่มาเอ๊ะบ่าวป้อมทำไมได้ชื่อรุ่นรวยตลอด เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ จากที่เคยบ่าวป้อมนะครับ เคยเป็นสะพานบุญนะครับอ๋อเดี๋ยวให้ดูรูปเหรียญก่อนนะครับ อันนี้รูปเหรียญนะครับ รุ่นรวยตลอดนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ไม่มีห่วงนะครับ ขนาดความสูง สามจุดห้า เซนติเมตร ขนาดความกว้าง สาม เซนติเมตรนะครับ ผู้หญิงแขวนได้ผู้ชายคล้องได้นะครับ สวยงามนะครับ เป็นจากรูปใบหน้านะครับ ก็คือเป็นใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของหลวงปู่สูนย์ จันทวโนนะครับ อริยสงฆ์วัดป่าสธรรม สายธรรมสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอ่า ทีนี้บ่าวป้อมมาคุยกันต่อ ในรุ่นนี้นะครับ ก็คือจากที่เปิดจองที่บ่าวป้อมแจ้งไปแล้วส่วนรายละเอียดนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับบ่าวป้อมเมื่อกี้บอกแล้วว่ามาจากใบหน้าที่เมตตาของหลวงปู่สูนย์ที่มีความเมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากนี้ นี่เดี๋ยวบ่าวป้อมให้ดูรูปนี้ก่อน นะครับ รูปนี้นะครับ ทุกท่านดูก็คือเป็นหลวงปู่สูนย์นะครับดำริให้บ่าวป้อมนะครับ ดูแลงานรุ่นรวยตลอดโดยเฉพาะ แล้วก็ ยังเมตตานะครับ แผ่น นะครับ แผ่นยันชนวนนะครับ เพื่อมอบเป็นมวลสารในรุ่นรวยตลอดนะครับ โดยหลวงปู่สูนย์ท่านได้จานเป็นยันมหาเศรษฐีนะครับ ให้เพื่อสมกับรุ่นนี้ แล้วรุ่นนี้บ่าวป้อมบอกเลยนะครับ ว่ามีดีในดีนอกนะครับ นอกจากหลวงปู่สูนย์ จันทวโนนะครับ แล้วก็ยังมีแผ่นจานยันนะครับ แผ่นจานยัน เนื้อชนวนเกจิอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมจะลงให้ดูในคลิปหน้า ส่วนรายละเอียดนะครับ ด้านหลังเหรียญบางคนสงสัยถามนะครับ เอ๊ะบ่าวป้อม ด้านหลังเหรียญเป็นยังไง นะครับ ความหมายแรกนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะมียันนะครับ มงกุฎ พระพุทธเจ้านะครับ ที่เห็นตัวนี้ นะครับ พูดง่ายๆว่าในส่วนของยันมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็อัญเชิญมาอยู่หลังเหรียญรุ่นรวยตลอดนะครับ ถือว่าพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ สยบสัตว์ร้ายป้องกันสัตราเมตตามหานิยมนะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นมหายันเลยก็ได้ นะครับ นอกจากยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ บ่าวป้อมก็ยังได้ อัญเชิญนะครับพญานาค นะครับ เห็นไหมครับมีอัญเชิญพญานาคเข้ามาอยู่ด้านหลังเหรียญด้วย นะครับ ซึ่ง มีอย่างนี้ครับท่านก็คือโบราณนะครับเขาจะบอกไว้ว่าถ้าอยากเติบโตในอาชีพการงานนะครับ อยากมียศถาบรรดาศักดิ์อยากเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ อยากมีอำนาจวาสนานะครับ มีผู้คนนับหน้าถือตาต้องหมั่นบูชาพญานาคราชนะครับ เพราะพญานาคเป็นเจ้าแห่งอำนาจบารมี ผู้อยู่เบื้องหลังอาณาจักรโบราณทั้งปวงนะครับ ผู้ปกครองอาณาจักรแต่โบราณด้วยผูกพันกับพญานาคทั้งสิ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อัญเชิญมาอยู่ในรุ่นรวยตลอด โดยในรุ่นรวยตลอดนะครับ รุ่นนี้ บ่าวป้อมขอบอกเลยว่า พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ แม่ย่าปทุมนาปทุมมาพญานาคเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติมหาศาล นะครับ ให้ลูกหลานได้รวยรวยรวยนะครับ อยู่ในรุ่นรวยตลอดนะครับ อันนี้คือความหมายเหรียญอย่างที่สองทีนี้มาดูนะครับความหมายเหรียญนะครับ อย่างที่สาม นะครับ อ่าความหมายเหรียญอย่างที่สามนะครับ อยู่ในมือบ่าวป้อมนะครับ หลายคนสงสัยเอ๊ะเลขหนึ่งหกแปดมันคืออะไรนะครับ มันมีดีอย่างไร บ่าวป้อมนะครับ ขอบอกเลยว่าเลขหนึ่งหกแปดนะครับสำหรับ คนไทยนะครับ อาจจะมองว่าเป็นเลขธรรมดา แต่ถ้าไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไร แต่ถ้าสมมติว่าพูดถึงเลขหนึ่งหกแปดสำหรับชาวจีน ชาวฮ่องกงหรือสิงคโปร์นะครับ บอกไว้เลยว่าเป็นเลขที่ทุกคนอยากมีไว้ครอบครอง บอกง่ายว่าใครได้ใช้เลขนี้นะครับ ถือว่าที่สุดเพราะคนธรรมดาแทบจะไม่ได้ครอบครองเลย นะครับ ถ้าฝั่งนู้นบอกตรงว่าแพงมากนะครับ แพงว่าความหมายเขา นะครับดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถหมายเลขโทรศัพท์ หรือแม้แต่กระทั่งวงการพระเครื่องนะครับ บอกเลยว่า เลขหนึ่งหกแปด แพงกว่าเลขธรรมดา หลายเท่าตัวบ่าวป้อมใช้คำว่าหลายเท่าตัวนะครับ แล้วพูดง่ายๆว่าทั้งหมดนี้นะครับบ่าวป้อมก็ได้นำมาไว้อยู่ด้านหลังเหรียญรุ่น รวยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พญานาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพญานาค แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรูปหลังเหรียญนะครับอ่าเดี๋ยวบ่าวป้อมมาคุยต่อ ในส่วนของเลขหนึ่งหกแปดนะครับ หลายคนสงสัยนะครับบ่าวป้อมก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไม นะครับ ในส่วนของเลขหนึ่งหกแปดนะครับ เลขหนึ่งหกแปดเขาจะอ่านว่าฮกลกซิ่วนะครับ เป็นเทพเจ้าจีนแทนความเป็นมงคลสามประการของจีน นะครับ คือ ตามตำราศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ เขียนว่า เลขฮกลกซิ่วคืออำนาจวาสนาเงินทองและอายุยืน นะครับ นอกจากนี้นะครับ ส่วนภาษาฮ่องกงเนี่ยอ่านว่าอย่าโลฟัตซึ่งแปลว่ารวยทางเดียวหรือรวยทั้งชาติ ตัวเลขของ หนึ่งหกแปด ตามตำราจีนนะครับ เลขหนึ่งก็คือความหมายหนึ่งจะมีว่ามีหนึ่ง หนึ่งเดียวแน่นะครับ ส่วนเลขหกจะมีความหมายคือทางราบรื่น ส่วนเลขแปดความหมายคือรวยเฮงมั่งคั่งได้เงินในพริบตา พอมารวมกันเป็นหนึ่งหกแปดก็คือรวยทางเดียวรวยตลอดชาติ หรือถ้าสมมุติว่า เลขแปดนะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ ถ้าเอียงตัวมามันจะอ่านเป็น infinity นะครับ พอเป็น infinity คือไม่รู้จบนะครับ ในความหมายศาสตร์ทางตัวเลขเขาจะบอกว่ารวยไม่รู้จบนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในตอนนี้ ท่านใดก็ตามแต่นะครับ อยากรวยไม่รู้จบอ่าต้องเป็นเช่นนั้น แล้วบ่าวป้อมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นรวยตลอดนะครับ นอกจาก ศาสตร์ทางมหายันนะครับ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ศาสตร์ทางตำราพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาแล้ว ยังมีศาสตร์ทางตัวเลขเข้ามาร่วมด้วยนะครับ นอกจาก ที่สุดนะครับ จากใบหน้าที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ ก็ยังมีสามศาสตร์นี้เข้ามาร่วมอยู่ในเหรียญนี้ด้วย นะครับ ดังวาจาสิทธิ์นะครับ หลวงปู่นะครับ ล่าสุดได้คุยกับหลวงปู่นะครับ พอให้หลวงปู่นะครับ ได้ดูด้านหลังเหรียญ หลวงปู่ก็บอกว่ายันมงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยดีนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ ส่วนภาษาจีนตัวนี้ นะครับ นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ นะครับ ก็ดีนะครับ ก็คือรวยตลอด มีแต่รวยกับรวย หรือพูดง่ายๆว่าถ้าใส่อยู่ในเหรียญรุ่นรวยตลอดแล้วคือมีแต่รวยรวยรวย นะครับ รวยตลอด นะครับ หรือจะเป็นภาษาอังกฤษ triple รวยก็ได้อ่านะครับ อย่าออกเสียงเพี้ยนนะครับอ่าในส่วนของนี้นะครับ บ่าวป้อมก็ได้นะครับ ออกแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังเหรียญ อ่ามาดูด้านหลังเหรียญ นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมจะเอาภาพแทรกให้ดูนะครับ ชัดๆอีกทีหนึ่ง ด้านหลังเหรียญนะครับ บ่าวป้อมนะครับ จะเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ อยู่ ตรงด้าน นะครับค่อนบนนะครับของเหรียญ มีพญานาคนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับ อยู่ด้านซ้ายขวาด้านใต้เหรียญนะครับ ในลักษณะของชูยันมงกุฎพระพุทธเจ้า และก็ครับมีภาษาจีนนะครับ ที่เป็น อายาโลฟัสหรือฮกลกฮกลกซิ่วนะครับ อยู่ตรงบริเวณใต้ นะครับ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมีเลขหนึ่งหกแปดเป็นเลขไทยนะครับ อยู่เชื่อมโยงระหว่าง พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา หรือพญานาคราชทั้งสองตัว นะครับ นี่จะเป็นความหมายของเหรียญ เปิดจองอยู่ วันที่แปดสิงหาคมถึงวันที่เก้ากันยายน พูดง่ายๆว่าแปดเดือนแปดถึงเก้าเดือนเก้า นะครับใบจองพร้อม รุ่นนี้นะครับบ่าวป้อมเลยบอกเลยว่ารายการนี้สร้างรายการจองทั้งหมด เพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับในรายการจองนะครับสร้างไม่เยอะนะครับแต่พุทธคุณทั้งใบหน้านะครับที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณด้านหน้าและด้านหลังนะครับที่มีทั้งยันมงกุฎพระพุทธเจ้า นะครับภาษาจีนฮกลกซิ่วนะครับเลขหนึ่งหกแปดและมีพญานาคราชซ้ายขวานะครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเข้ามาร่วม แล้ว เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีการรวบรวมมวลสารจากมหาชนวนมวลสารจากทั่วประเทศนะครับมาเพื่อหลอมรวมเป็นมวลสารเพื่อให้ดีนอกดีในตามดำริของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับรุ่นนี้บ่าวป้อมบอกเลยว่าบ่าวป้อมนะครับ ดูแลเองนะครับรับประกันเต็มร้อยแน่นอนนะครับส่วนเรื่องพิธีนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับจะแจ้งเป็นระยะระยะนะครับว่าจะมีพิธีที่ไหนบ้างบ่าวป้อม <laughs> บ่าวป้อม เปิดจอง ปิดจองเก้ากันยาหกห้ารับพระตอนไหนบ่าวป้อมขอบอกว่ารับพระไม่เกินสามเดือนหลังปิดจองหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับโดยกำหนดคร่าวๆนะครับบ่าวป้อมดูที่ประมาณวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นหรืออาจจะประมาณห้าธันวาก็ได้แต่บ่าวป้อมจะเดินดำเนินนะครับการให้เร็วที่สุดส่วนพิธีปลุกเสกนะครับ มีเซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในตอนต่อไป ครับ เอาง่ายๆครับแค่ลักษณะเหรียญนะครับ แบบนี้ครับ สวยไหมถามใจคุณดูได้นะครับลักษณะด้านหลังเหรียญนะครับ พุทธคุณนะครับเฉพาะรูปแบบของมหายันนะครับมหามงกุฎจักรพรรดิ นะครับพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาและแม้กระทั่งว่าคำว่าฮกลกซิ่วนะครับแค่นี้ก็สุดๆแล้วครับ อ่า แล้วก็มวลสารนะครับจากทั่วประเทศอีก นะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจะอัพให้ทุกท่านนะครับได้ลงทราบกันเรื่อยๆท่านใดสนใจจองนะครับอย่าลืมนะครับรีบจองด่วนนะครับก่อนเต็ม สร้างแค่เพียง สร้างให้จองนะครับในรายการจองมีให้จองเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญเท่านั้นนะครับ สนใจจองนะครับทัก ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับบ่าวป้อมยินดีให้บริการนะครับบ่าวป้อมอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับในอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับอยู่บ้านอากาศ เอาใหม่นะครับก็คือบ้านอากาศตำบลอากาศอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับอยู่ในพื้นที่ รับประกันนะครับตลอดชีพนะท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ รีบหน่อยก่อนเต็มนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้รวยรวยเด้อรวยตลอดดังคำวาจิตของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ